ครับผมก็มาสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม อันนี้เป็นจี้เพชรนะ อันนี้ต้นประมาณนี้นะ ไม่ได้โตมากนะครับผม อันนี้จี้เพชร ไม้ก็ แค่ไม่สมบูรณ์ขาดน้ำเองนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันหาขั้นไหนจะเอาไปให้น้ำอันนี้จะเป็น อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว บอกว่าดอกสวย ตัวนี้จะต้นโตกว่าเพื่อน ก็ดอกสีสันตามที่เห็นในภาพนะครับผมตามที่เห็นในภาพนี่แหละนะตามที่เห็นในภาพ อันนี้จะมีใบด่างนะครับผมก็มีมีคุณน้องนะครับผมทางระนองถามมาอยู่เดี๋ยว ผมก็เตรียม เอาไว้ให้อยู่นะแล้วต้นนี้ก็ยังเป็นต้นเล็กเนาะต้นเล็กอยู่ อันนี้นะครับผมใบด่างชั้นเดียวนะ ใบด่างประมาณนี้ อันนี้จะ เล็กเหมือนกันนะ เนี่ยเล็ก คือไม่อยากปล่อยเอาไว้นะเป็นขี้กระด้านะ ก็เผื่อสนใจอยากเอาไม้ชุดนี้ไป ชุดนี้สามร้อยหกสิบบาทนะ ห้าต้นเนี่ยสามร้อยหกสิบบาทนั่นราคารวมค่าส่งทุกอย่าง ก็ผมมาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวจะได้อาบน้ำกินข้าวเช้าก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจมาขอบคุณมากครับผมขอบคุณแล้วก็ ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ